ผมอ๋มโอ๋ โป่งเหลืองครับ มื้อนี้ฝากคลิปฮอดพ่อเฒ่านำเด้อครับ เป็นไดครับพี่น้อง ผู้สาว ผู้สาว นี่คนหนึ่ง
นี่คือสาวไปทางไหนหั่น
เป็นไดพ่อเฒ่า เจ้า อุ้ย หาแต่ลูกเขยบ่ หาแต่ลูกเขยบ่เจ้าอะ เป็นได ข่อยหาผู้สาวได้คือกัน
ไอ้ยา
ข่อยบ่ได้งึดดอกภาษาเจ้าหาลูกเขยน่ะ ข่อยหาได้เป็นสิบคือกันผู้สาวน่ะ ข่อยบ่ได้ง้อเจ้า ข่อยก็ซังเจ้าอยู่แล้ว แต่ข่อยมักลูกสาวเจ้าซื่อเนาะ เฮ้ย ยังไง
พ่อนี่เฮ็ดดีเลย
เป็นไง นี่ ฝากคลิปนี้ครับ
ป๊าด มึงคือเด็ดแท้
โอ้ย หูดหลุดแล้วครับ
เออ ใส่ ใส่ ผู้ใดผู้สาวมึง
ทั้งสองเลย
เอ้ย
มึงอย่ากอดเขา
<laughs>
เดี๋ยวครับ ผัวเขาเห็นเขาจะตบ
มึง จำไว้ ผัวเขาเห็นผัวเขาสิตบ
กูกอดผู้เดียวนะ
กูกัดแขวใส่ว่า
เสียงกัดแขวคุณพวกเอ้ย ฝากคลิปนี้ครับพ่อเฒ่าครับ เป็นได เป็นได ผู้สาวคนใหม่ข่อยงามบ่ งามบ่ งามบ่
ไอ้ ก้ม
ไอ้สาวเจ้าก้มเฮ็ดหยัง โอ้ เจ้านี่ โอ้ เจ้าคือสิมักแน่เนาะ โอ้
โอ้ สั่นเลยสั่น
มื้อนี้อยู่เต้นเด้อพ่อเฒ่าเด้อ มีใจเจ้าก็นำมาเอาข่อยซะ เป็นได ข่อยก็อยากเฮ็ดใส่เจ้าอะ แต่ข่อยเห็นใจลูกสาวเจ้า
หมอลำมา
อย่าฟัง
มึงสิถ่ายหาสิแตกยัง ไว้ เออ เออ มึงก็ฉลาดนี่นะ
ตากล้องก็บ่ฉลาด เออ
เอาไปต้มกิน
ยังไงเฮีย มึงอย่าถ่ายติดกู เป็นไง มักบ่ อันอีหล่าหวีผมมาเลย
หัวฟูไปแล้ว ฮ้อน
เป็นไดพ่อเฒ่า ข่อยก็เงือดใจเจ้าอีหลี เป็นหยังคือมักแต่หาลูกทรง เอ้ย ลูกคงลูกเขยมาใหม่แท้ มีข่อยคนเดียวบ่มัก นี่ นี่ พ่อเฒ่าข่อยอยู่ไสวะ คนใดวะ นี่ นี่ อยู่แถวนี้แหละ ข่อยเห็นอยู่หั่น ใส่แว่นนี่ โอ้ย เงือด เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้ล่ะ ฝากคลิปนี้ไปฝากพ่อเฒ่านะครับ เจอกัน เดี๋ยวข่อยสินำไปเอาลูกสาวเจ้าคืน สวัสดีครับ